KRUA KRUA.CO Podcast เพราะอาหารไม่ใช่เรื่องเล็ก
Quick Meal รายการที่จะพาคุณไปรู้จักอาหารในหลากหลายแง่มุม
เสิร์ฟอาหารสมองกันแบบควิก
ที่รู้แล้วจะทำให้การกินของคุณอร่อยขึ้น สนุกขึ้น
กับเรื่องที่ว่าทอดยังไงไม่ให้น้ำมันกระเด็น ถ้าเสียงกรีดร้องดังลั่นจากห้องครัวเป็นเพราะความฟินในฝีมือการปรุงหรือค้นพบเมนูเด็ดเฉพาะตัวก็คงดีใช่ไหมคะ แต่หลายครั้งเนี่ยที่เสียงกรีดดังลั่น ดังเป็นเสียงจากความปวดแสบปวดร้อนทรมานน้ำตาเล็ดที่น้ำมันร้อนๆระหว่างทอดอาหารเนี่ยกระเด็นโดนแขนตัวเองซะงั้น พอเจ็บปวดเพราะแผลพุพอง สมาธิก็หลุดอาหารที่ทอดก็ไหม้สุกๆดิบๆ แถมห้องครัวยังเลอะเทอะเปรอะเปื้อนไปด้วยคราบน้ำมัน สุดท้ายเนี่ยก็ถอดใจ เลิกทอดแล้วฝากท้องกับร้านอาหารนอกบ้าน เราเลยมีเคล็ดลับเจ๋งๆในการทอดอาหารไม่ให้น้ำมันกระเด็นมาฝากกันค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนที่อยากจะเข้าครัวต่อไป ไอ้เรื่องน้ำมันกระเด็นเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่จริงๆนะคะ ลองเสิร์ช Google ดูเนี่ยจะพบสารพัดวิธีป้องกันไม่ให้น้ำมันกระเด็นใส่ ชนิดที่อ่านไปอมยิ้มไปให้กับไอเดียแสนน่ารักของแต่ละคน ที่แชร์อวดกันในโลกออนไลน์เลยค่ะ มีตั้งแต่ใส่หมวกกันน็อก ใส่เสื้อกันฝน ใช้ฝาหม้อใหญ่ๆ หรือใช้กระดาษจากลังเนี่ยมาเป็นโล่กันน้ำมัน จริงๆแล้วเราไม่ต้องเล่นใหญ่กันขนาดนั้นค่ะ แค่ทำตามเคล็ดลับนี้ก็พอ หลายคนคงรู้นะคะว่าถ้าน้ำเนี่ยมาเจอกับน้ำมันร้อนๆมันจะเกิดอะไรขึ้น รับรองว่ากระเด็นเส้นซ่านแน่นอน อย่างอาหารประเภทหมู ปลา ไก่ หรืออาหารทะเลเนี่ย ก่อนทอดเราก็ต้องล้างทำความสะอาด ชำระสิ่งสกปรกออก ทำให้มีความชื้นอยู่มาก ยกตัวอย่างการทอดปลาทั้งตัว หลังล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนี่ย บั้งปลาตามต้องการ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำสักครู่ แล้วใช้ทิชชู่ซับทุกส่วนทั่วตัวปลา พยายามซับให้แห้งที่สุดนะคะ แล้วค่อยนำลงไปทอดค่ะ การนำอาหารที่เราจะทอดอย่างหมู ไก่ ปลา มาชุบแป้งทอดกรอบ หรือแป้งสาลีอเนกประสงค์ เคลือบบางๆก่อนลงกระทะก็สามารถช่วยได้ค่ะ โดยแป้งเนี่ยจะดูดความชื้นจากอาหาร นอกจากช่วยไม่ให้น้ำมันกระเด็น อาหารที่เราทอดก็จะไม่ติดกระทะด้วยค่ะ ต่อมาคือเกลือนะคะ เครื่องปรุงคู่ครัวที่ไม่ได้มีดีแค่เค็มอย่างเดียว การใช้เกลือทาบางๆให้ทั่วหมูไก่ปลาที่จะนำลงทอด ยังช่วยลดน้ำมันกระเด็นขณะทอดได้ และเกลือเนี่ยมีคุณสมบัติช่วยดูดซับความชื้น เน้นว่าทาบางๆเท่านั้นนะคะ เพราะถ้าทามากเกินไปเนี่ยอาหารอาจจะเค็มปี น้ำมันก็จะขุ่นจนเก็บไว้ใช้ต่อไปไม่ได้ค่ะ และอาหารที่ทอดเนี่ยก็จะสุกกรอบช้ากว่าเดิม ย้ำเลยนะคะว่าใช้ในปริมาณที่เหมาะสมเท่านั้น การใช้หม้อทรงสูงแทนการใช้กระทะทอดอาหารเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่พอจะช่วยได้ค่ะ เพราะเวลาทอดอาหารน้ำมันร้อนๆจะได้กระเด็นติดข้างหม้อแทน พูดง่ายๆว่าเหมือนมีหม้อเป็นเกราะกำบังเราค่ะ ทั้งนี้เนี่ยก็ควรจะเลือกหม้อให้เหมาะสมและทนทานต่อน้ำมันร้อนๆได้ด้วยค่ะ โดยทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ปัญหาหลักๆเลยสำหรับการทอดแล้วน้ำมันกระเด็นเนี่ยก็คือความชื้นค่ะ ฉะนั้นวิธีลดน้ำมันกระเด็นที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือการทำอาหารให้มีความชื้นน้อยที่สุดก่อนนำลงกระทะค่ะ ตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะทอดหมูสามชั้น ก็เอาหมูสามชั้นไปผึ่งลม แล้วก็ใช้ทิชชู่ซับเนื้อหมูให้แห้งก่อนเอาลงทอดค่ะ จะเห็นชัดเลยนะคะว่าน้ำมันเนี่ยจะกระเด็นน้อยลง หรือแทบจะไม่กระเด็นเลย รู้เคล็ดลับแบบนี้แล้วนะคะ ใครที่ยังกลัวการทอดอาหารเนี่ยก็คงจะมีกำลังใจเพิ่มขึ้น แต่ก็มีข้อยกเว้นนะคะ อาหารบางอย่างอย่างเช่นใบมะกรูด หรือกุ้งทอดทั้งเปลือกเนี่ย ลงกระทะเมื่อไหร่ก็ต้องมีน้ำมันกระเด็นกันบ้างค่ะ คราวนี้จะสู้หรือจะถอยก็คงขึ้นอยู่กับความอยากอาหารแล้วล่ะค่ะ
KRUA KRUA.CO Podcast เพราะอาหารไม่ใช่เรื่องเล็ก